มื้อนี้ยายจันทร์ก็สิตำส้มตำอีกแล้ว เอ้า อยู่ในครัวจ้ะ สับมะละกอเนาะ อยู่ในครัว กล้องก็บ่เห็นฮอดหน้าคน เอ้า ต้องเห็นหน้า เห็นแต่มะละกอก็พอ สับมะละกอพี่น้อง สิเตรียมตำ ตำส้มมะละกอ ตำส้มตำอีกแล้ว อยู่ในครัวพี่น้อง แสงเนาะ แสงสะท้อน เอ้า ตามอัตภาพของยายจันทร์นี่แหละ อยู่ในครัวนะคะ ในครัวบ้านๆ ในครัวฮกๆ สับมะละกอ ตำส้มตำ มะกอก มะกอกใส่ส้มตำ ส้มๆ ส้มๆ เปรี้ยวๆ ขอใช้อุปกรณ์นะคะ มีดบ่เข้า พี่น้อง เปลี่ยนหน่วยใหม่ก่อน เปลี่ยนมีดใหม่ก่อน มีดบ่คม ถ้ามีดบ่คมก็สับบ่ได้ เราต้องเอามีดคมๆ ก็สิสับมะละกอดี มะละกอก็อยู่ต้นหน้าบ้านนี่ล่ะจ้า ใกล้สิเบิดแล้ว มะละกอก็ได้ ใกล้สิบ่ได้ตำแล้วล่ะ มะละกอสิเบิดหน่วยแล้วจ้ะ มะละกอจะหมดลูกแล้ว สิได้ซื้อเพิ่นกินแล้วบัดนี้ ต้นเจ้าของเบิดหน่วยเนาะ ถ้าตำส้มตำนี่ ถ้าเฮาสับ ใช้มีดสับเนาะ เส้นเพิ่นก็สิกรอบดี ถ้าใช้ขูด ขูดมันก็แล้วง่าย แต่ว่ายายจันทร์บ่ค่อยมักแนวขูด มักสับเอาเองค่ะ ใช้มีดย่ำๆ เอา ใช้มีดในการทำซอยเส้นมะละกอของเฮา ก็สิกรอบดี ที่ชีวิตบ้านๆ จ้า หากับข้าวกับน้ำ หาแนวอยู่แนวกิน กินอยู่แบบง่ายๆ สไตล์ยายจันทร์นี่แหละพี่น้อง ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าเนาะค่ะ ส้มตำนี่ ถ้ามีน้ำปลาร้า มีผงนัว แล้วก็ใส่มะกอกจ้ะ มะกอกก็ไปเอามาจากบ้านแม่อ่อนตะล่อนทุ่งเมื่อวานนี่ มะกอกเพิ่นให้มาสองหน่วยนี่แหละ ไว้ถ้าตำส้มตำกิน ยายจันทร์ก็สิใส่หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งก็เก็บไว้ถ้าตำอีก ถ้าเราตำส้มตำบ่มีมะนาวก็ได้พี่น้องขอให้มีมะกอก แต่มะกอกก็เปรี้ยวดีเนาะ มันสิออกรสชาติส้มๆส้มมะกอกมันสิส้มๆหอมๆ เส้นมะละกอก็สิเส้นใหญ่แหน่เพราะว่าเราใช้มีดยำ มะกอลูกนี่สิตำได้สองเทื่อพู้นเดะนี่พี่น้อง กินผู้เดียวบ่เบิดดอก เราต้องตำสองเทื่อพู้นล่ะ กินคนเดียว กินจั่งใดก็กินดอกพี่น้องคนบ่มีเวียกเนาะอยู่บ้านซื่อๆกินข้าวก็ได้ขอให้มีข้าวหุงก็พอ แนวอยู่แนวกินเราก็มีหยังก็กินไป ไม่คิดหยังมากมาย อยู่ให้มันได้อยู่ให้มันเป็น อยู่ให้เย็นเพิ่นว่าเนาะ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ
อย่ามาแง้วอย่ามาแง้ว
ขอบคุณเด้อค่ะที่มารับชมเนาะคลิปบ้านๆยายจันก็สิสับมะละกอแล้วก็สิตำส้มตำกิน ข้าวเช้าบ่ทันได้กินอยู่จ้าพี่น้อง สิ4 โมงแลงแล้วผู้ใดเคยอดข้าวคือแม่จันบ่ ข้าวเช้าก็บ่ทันได้กินอยู่ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กิน นี่ล่ะพี่น้องสิตำส้มตำกินนี่ล่ะตอน4 โมงแลงนี่ล่ะ กินข้าวเช้าแล้วแลงบ่ กินเที่ยเดียวมื้อหนึ่ง กินข้าวง่ายพร้อมข้าวแลง3 โมง 4 โมงแลงแล้วพันได้กินข้าวจ้ะ ตำส้มตำแล้วก็มีผักก็แล้วดอกพี่น้อง อย่าไปคิดหยังมากมายเนาะ การอยู่การกิน ขอให้มีข้าวหุงไว้ก็พอ ส้มตำนี่ก็กินแล้ว ข้าวแล้วคาบคือกัน แนวกินบ่มีก็บ่ยากดอก ขอให้มีข้าวหุงไว้ ยากแต่นำหลานพี่น้อง ยายจันก็มีหลานน้อย เพิ่นกินนำเฮาบ่เป็นเนาะ กินอาหารแบบผู้ใหญ่บ่เป็น กินปลาร้า กินส้มตำก็กินบ่เป็น ก็ต้องหาแนวกินให้หลาน ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ละ ตำกินผู้เดียว บ่ต้องเอาหลาย อันนี้เอาไว้ถ้าตำอีก ใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ตำได้อีกเทื่อนึง ขอบคุณในการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ตำส้มตำ พี่ให้น้องกินนำ กินนำบ่ สิกินนำบ่ กินนำก็สิตำให้เบิ่งเนาะค่ะ ตำสู่เบิ่งนี่ล่ะ ยายจันกินคนเดียว ก็เลยบ่ตำหลายปานใดเนาะ คลิปบ้านๆ เฮานี่สิใส่มะกอก แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดเองตำเอง คันเฮาไปซื้อเพิ่นก็ 30 บาท ส้มตำธรรมดา ส้มตำใส่น้ำปลาร้าซื่อๆ น่ะ 30 บาทเนาะ เฮาตำเองนี่ เฮามีเครื่องอยู่แล้วเนาะ พริกก็มี มะนาวก็มีแล้ว มะกอกก็มีแล้ว เฮาก็ตำเองกินเองนี่ละ บ่ต้องไปซื้อเพิ่น อุปกรณ์ของเฮาก็มีน้ำปลาร้า มีผงนัว แค่นี้ละจ้า ส้มตำบ้านๆ เนาะ บ่ต้องใส่ปู บ่ต้องใส่แนวอื่นหลายอย่างหลายแนวดอก ขาดบ่ได้ก็น้ำปลาร้าละจ้า ส้มตำ ส้มตำอีสานบ้านเฮา ต้องมีน้ำปลาร้านัวๆ เนาะ แซ่บๆ คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า หวัดดีค่ะ